ครับในโอกาสนี้ขอกราบ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ
ยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเว
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายชิดพงศ์ฤทธิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ ประชาชนชาวจังหวัดศิลปหัตถกรรมพื้นบ้าน ซึ่งการดำเนินงานที่ของประชาชนชาวไทยในชนบท ทั้งยังสงวนรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทยให้ฟื้น ล้วนเป็นที่แซ่ซ้องสรรเสริญ เลื่องลือไกลไปนานาประเทศทั่วโลก และจารึกอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทย ประสบนิกรทั่วทุกเขตคาม และประสบนิกรไทยทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ปัจจยานัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ เอเจตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชัยโย สุขี ที ขายุโกภวะสัพพิ รายโย สุขี ที ขายุโก วั ตุสัพพะ กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัต โล ธรรมา วันทันติอายุ
ชีวตุปฏิเรกวัสสตังชีวตุ ปฏิเรกวัสสตังชี
คลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ ธัมมานุภาเวนัสทาโส ทิภวันตุเต ภาโส ทิภ วันตุเต
ลงนามถวายพระพรในภาคเช้านี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ในนามของ